สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่อง NBLife Channel นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีแผนที่จะไปทำบุญที่พระธาตุชัยภูมิ แล้วระหว่างทางจะมีอะไรน่าสนใจ อย่าลืมติดตามนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ คนขับรถก็พร้อมแล้ว วันนี้เราจะไปเที่ยวที่
พระธาตุชัยภูมิครับ
พระธาตุชัยภูมินะคะ แล้วก็จะมีเหมือนเห็นในรีวิวหลาย ๆ ท่านที่ไปจะทางผ่านจะมีไร่สตรอเบอรี่ของจังหวัดชัยภูมิจะสวยแค่ไหนเราต้องแวะแน่นอนค่ะ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ พร้อมแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ อืม
นี่ครับก็ได้ทุเรียนมาครับวันนี้สองร้อยยี่สิบบาท
ในลูกเล็กมันเป็นทุเรียนจันทร์
ทุเรียนจันทร์ลูกเล็กนะครับ
มันไม่ในคนเดียว คน
ช่วงนี้ก็หากินยากหน่อยนะครับ
หากินยาก อืม
นี่เราก็ได้ทุเรียนก่อนที่เราจะไปพระธาตุชัยภูมิ
กินแล้วก่อน
นี่ครับ สุดยอด แซ่บๆเลยทีเดียว
มันจะพูไม่ใหญ่มันพูดยังไงผู้หมอนทอง
อืม
มันเป็นผู้หน่อย
แต่หมอนทองวันนี้นะช่วงนี้
อืมหากินยากอืมตอนนั้นบ่มี
อืม
อืม แซ่บอยู่ หวาน ค่ะ อันนี้คือเส้นทางที่เราจะเดินทางไปพระธาตุชัยภูมินะคะ ก็จะขึ้นเขาที่ เราจะไปจากทางแก้งคร้อแล้วก็ขึ้นเขาไปพระธาตุชัยภูมิ ช่วงนี้ภูเขาก็จะเป็นแห้งๆ เพราะว่าเป็นหน้าร้อน แล้ว ถูกตรงนี้เราก็จะผ่านเป็นศาลปู่ร่วงย่าดีนะคะ เส้นทางที่เราไปตรงนี้จะสามารถไปที่ผาอุทยานแห่งชาติผาหัวนาคแล้วก็มอหินขาวได้นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางตลอดป่าโปงพันปี
อ่า ปง
แต่ป่าโปงจะแยกไปอีกฝั่งหนึ่ง
อืมจะไปทางเดียวกัน
อันนี้เราจะมาถึงแยกที่จะไปป่าโปงหรือมอหินขาวนะคะ เราจะแยกไปทางมอหินขาวนะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้เส้นทางสามารถมาตาม จี พี เอส ได้เลย Google Map ได้เลยนะคะ พระธาตุชัยภูมิ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวเลยนะคะ เส้นทาง อ๋อ แล้วตรงนี้จะมีที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่เราเคยไปแล้วนะคะ จะเป็นเขื่อนลำปะทาวค่ะ หน้าร้อนแบบนี้เหมาะมากเลยค่ะ เราจะผ่านร้านกาแฟที่เป็นจุดเช็คอินของจังหวัดชัยภูมิร้านหนึ่งเลยนะคะ เป็นไร่กาแฟ บี แอนด์ พี Coffee ตรงนี้บรรยากาศดีมากค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มาก็แวะมาดูนะคะ มีสวนกาแฟ ตรงนี้ไร่กาแฟเลยนะคะ ตรงนี้เลย แต่วันนี้เราจะผ่านไปก่อนนะคะ ป้ายจะชัดเจนอยู่นะคะ ตามป้ายเลยพระธาตุชัยภูมิ แล้วก็เลี้ยวเลยค่ะ ตรงนี้จะมีล่องแพของพรกิรติด้วยนะคะ จะเป็นที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อของคนแถวแก้งคร้อจะรู้จักกันดีค่ะ ถ้าร้อนๆแบบนี้ต้องไปล่องแพค่ะ ข้างหน้าของเราจะเป็นไร่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวขากลับ ต้องแวะค่ะ นี่ อันนี้เราจะไปข้างบนก่อน เดี๋ยวมาแวะนะจ๊ะ บ๊ายบาย แขกรับเชิญดารารับเชิญ
เราเจอเจ้าถิ่น
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวามือ ต้องไปร้อยเมตร และจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวามือ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พระธาตุชัยภูมิแล้ว ปิ๊ง เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว
ตรงที่จอดรถก็เยอะมากนะครับ อยู่ตรงนี้ วันนี้ก็เงียบๆครับ ไม่รู้คนไปไหนหมด ปกติคนจะเยอะมากครับ นี่ครับ ที่จอดรถก็กว้างนะครับ ตรงนี้ จอดได้หมดเลย ห้องน้ำก็อยู่ตรงที่จอดรถนะครับ ถ้ารถเยอะๆก็ตรงนู้นก็จะจอดได้นะครับ เยอะมาก รถทัวร์ รถบัส รถอะไรก็จอดได้หมดนะครับ ส่วนตรงที่เราจะขึ้นไปก็คือตรงนู้นครับ ตรงนู้นขึ้นไป ก็จะมีพระธาตุอยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกัน แต่แปลกมากวันนี้วันอาทิตย์เนาะที่เรามาก็เงียบครับ บรรยากาศเป็นเงียบๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ปกติที่เรามาคนจะเยอะมากนะครับ ไม่รู้วันนี้คนไปไหนหมด อันนี้เงียบครับ หรือว่ายังไม่ตื่นกันก็ไม่รู้ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเช้า
ตอนนี้อากาศค่อนข้างแบบน่าจะร้อนมากเลยนะคะ คิดว่า สามสิบองศาไม่ไม่มีหลุด <laughs> ไม่ลดเลยค่ะ
อ่า
อยู่ที่วัดมีร่มบริการนะคะ ให้ยืมได้
มีร่มให้ยืมได้ มีรถเข็นให้ด้วยนะครับ
อนุโมทนาสาธุเลยค่ะ อันนึงเราก็ใช้แค่อันเดียว
แล้วก็เอามาไว้ที่เดิมนะครับ
เอามาไว้ที่เดิมได้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันใช้การได้ไหม
ได้
ชำรุดนิดหน่อย โอเคค่ะ ได้
ไปเลย เราก็จะเดินขึ้นไปตรงนู้นนะครับ เดินขึ้นไป วันนี้ก็บรรยากาศเงียบๆดีครับ สงบสงบดี วัดพระธาตุชัยภูมิเราก็มาบ่อยนะครับ แต่เรายังไม่เคยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแต่วันนี้เราไปดู
แต่ตรงนี้ต้องระวังนะคะ เวลารถมาเราต้องเดินชิดสักหน่อยเพราะว่ามันพังค่ะ
นี่ครับ ก็จะมีรถ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ทางก็จะชันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะแถวนี้ก็จะเป็นภูเขาเนาะ ก็จะมีความลาดชันสักเล็กน้อยนะครับ
สวยงามมากเลยค่ะ การตกแต่งด้วยริบบิ้นสีแดง
ก็จะมีช้างเยอะมากครับ
ช้าง
ถ้ามาก็ระวังช้างด้วยนะครับ
ระวังสัตว์ป่าช้าง
ระวังสัตว์ป่า
ช้างวิสัย
ช้างอยู่ไส
ช้างนี่
ช้างเยอะมาก
เนี่ยค่ะริบบิ้นสีแดงตัวนี้เหมือนที่ข้างบนจะมีให้แล้วเราเขียนชื่อ เขียนชื่อแล้วมาผูก ถ้าจะ ถ้าใครอยากทำบุญก็ช่วยนะคะ ช่วยทำบุญสนับสนุน
นี่ครับ ช้างเยอะมากครับ อยู่พระธาตุชัยภูมิ ระวังช้างด้วยนะครับ ระวังช้าง ช้างอยู่ไส อันนี้สีแดงๆก็ เยอะมากนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นก็จะมีเป็นคาเฟ่ ต่อบุญคาเฟ่หรือเปล่าครับ
เป็นร้านกาแฟของทางวัดนะคะ เหมือนรายได้ก็จะเอามาบูรณะในวัดเราก็ต้องสนับสนุนค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมดู
เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ชมทุกจุดว่าถ้าเรามาที่พระธาตุชัยภูมิเราต้องไปตรงไหนบ้างนะครับมีตรงไหนน่าสนใจเพื่อท่านใดที่มาก็จะได้ มา
เป็น guideline ค่ะ
ตามเราได้เนาะให้เป็น guideline ได้ว่าเราจะไปตรงไหนไปที่ไหนนะครับ
แต่อยู่ข้างบนนี้คือเย็นค่ะ
นี่ครับ
อากาศเย็นแบบพอขึ้นมาแล้วแบบมีลมผ่านตลอด แล้วก็สำหรับสาย ที่ชอบถ่ายรูปนะคะ เยอะมาก ดูสิตอนนี้พร้อมถ่ายรูปมาก จุดแรกเลยนะคะ ที่เราจะไปก็คือตรงนั้นเป็นหม่องเซาเมีย เดินขึ้นมาเลยหม่อง
นี่ครับหม่องเซาเมื่อยครับ
มากหม่องเซาเมียกัน
นี่ครับ ก็จะมีที่นั่ง เซาเมื่อย ถ้าเป็นภาษากลางก็ พักพักเหนื่อยนะครับเซาเมื่อยก็คือพักเมื่อย
เซาเมียนะเมียอีหลีก่อน
<laughs> นี่ครับก็จะมีเกวียนให้ดูด้วยนะครับสมัยนี้ก็หาชมยากนะครับ นี่ครับ ถ้าดู ด้านล่างตรงนู้นก็เป็นที่เราจอดรถอยู่นะครับ ตรงนู้นเยอะมาก ตอนนี้เราก็จะไปกันต่อตรงนี้เป็นต่อบุญคอฟฟี่แต่เรายังไม่ไปนะครับเราจะ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระธาตุเสร็จแล้วเราจะมาแวะ จิบกาแฟ
นี่นะครับต่อบุญคอฟฟี่ วันนี้ก็จะมีทุกอย่างครับมีน้ำดื่มอะไรทั่วไปมี ชากาแฟทั่วๆไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอย่าง พระพุทธรูปกับอันนี้ท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ก็จะมีที่ทำบุญหลายๆที่นะครับ เสี่ยงเซียมซีก็มีนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องถอดเกิบ ถอดเกิบไว้นะครับ
เกิบก็คือรองเท้า
เกิบเป็นภาษาอีสานแปลว่ารองเท้านะครับ
อันนี้เราจะถามนี่ก่อนนะคะ สำหรับจุดแรกที่เราจะมาก็คือไหว้ พระยาแลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชัยภูมินะคะ พ่อแลของเราค่ะ
เจ้าพ่อพญาแลหรือว่าเรียกสั้นๆว่าพ่อแลนะครับ ก็จะมีจุดทำบุญอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาได้เลยนะครับ แต่วันนี้ก็จะร้อนนิดนึง
อืม
ดีไว้มากเวลาที่ล้มหายตายจากไปเหมือนกับ คลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งรอยเท้ามันก็ยังอยู่นะ
หยิบได้เลยคุณลูกหยิบได้เลยนะคะธูปดาบพวงมาลัย
ฝังรอยเท้าฝังความดีเอาไว้แต่ถ้าคนใดใครก็ตามที่เกิดมาแล้วไม่ได้ทำความดีเอาไว้มาก
ต้องหยิบครบหมดเลย ค่ะแล้วแต่เราค่ะ จัดเตรียมเอาไว้ดีแล้ว
เวลาคลื่นซัดเข้าหาฝั่งหรือตายไปแล้วความดี
หยิบถ้า
อ๋อเลย
ก็ไม่ค่อยมีปรากฏ
เราไหว้พ่อแล้วก็จะ
ผู้คนก็เลือนไปหายไป
ก็จะมีพวงมาลัยด้วยนะครับ
มีธูป
ตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นแล้ว
มีดาบแล้วก็มีพวงมาลัยค่ะเดี๋ยว
โยมสร้างความ
อ๋อ
เราถวาย
ดีเอาไว้นะเป็นอนุสรณ์ของชีวิตเพราะว่าชีวิตของเราทุกคนมีอายุไข
ครับแต่ช่วงนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะครับแต่ทางวัดก็จะมี
ความดีนั้นจะปรากฏอยู่
ผ้าปูให้อยู่ก็น่าจะโอเคครับ
มาร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีงามร่วมกัน เป็นโอกาสอันดีงามร่วมกันนี่แหละคือความเป็นพระธาตุชัยภูมิ
จุดธูป
พระธาตุชัยภูมิหลักๆจะเป็นองค์พระธาตุนะ
เราก็มาจุดธูปแล้วก็ ถวายดาบให้เจ้าพ่อ
ไม่ใช่เฉพาะองค์พระธาตุอย่างเดียวนะความเป็นพระธาตุชัยภูมิคือทุกอย่างเดียวนะคือสภาพแวดล้อมคือต้นไม้คือแสงลมแสงแดด
นะครับ ก็ ถ้าเป็นคนชัยภูมิก็จะนับถือเจ้าพ่อพญาแลนะครับ
คือทุกอย่างคือบันไดพญานาคคือปณิธานคือเรื่องแรงในการสร้าง
วันนี้ก็จะ บรรยากาศเงียบๆหน่อยนะครับปกติคนจะเยอะมากนะครับแถวนี้
คือความรักความ มุ่งมั่นของเรานี่ถือว่าเป็น
คนเยอะจริงๆเนี่ยนะครับ
สุดยอดแห่งความเป็นพระธาตุชัยภูมิเพราะฉะนั้น
เราก็มาขอพรเจ้าพ่อพญาแลเพราะเรามาอยู่ที่ชัยภูมินะครับ
ญาติโยมนึกถึงพระธาตุชัยภูมิ
เราก็เลยมาขอพรเจ้าพ่อนิดนึง
ไม่เฉพาะองค์พระธาตุเท่านั้นนะคือสภาพแวดล้อมทุกอย่าง คือความ
พอทีนี้ไปไหว้เจ้าพ่อพญาแลแล้วเราก็จะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ
เป็น จิตใจที่บริสุทธิ์คือ อะไรที่เป็นสิ่งแวดล้อมของพระธาตุชัยภูมิเพราะฉะนั้น
ด้านบนก็จะมีพระธาตุ อยู่ด้านบนนะครับ
โยมก็มาแล้วมาเดินให้ครบทุกที่
นี่ครับ
ตรงไหน
ก็มีหลายๆที่นะครับนี่ครับศาล
อยากจะถ่ายรูปอยากจะสัมผัส
องค์ท่านใหญ่มากนะครับ
อยากจะพูดจะคุยอยากจะ
เราก็จะเอา
นั่งพัก
ดาบกับพวงมาลัยไปถวาย
สนทนาปราศัยกันให้อารมณ์ผ่อนคลายซึ่งจิตใจมีความสุข
นะครับ สำหรับท่านใดที่มามอหินขาว
อย่างที่บอกไปนะอย่างน้อยๆ
หรือว่าภูแลนคาก็แวะมาได้นะครับทางเดียวกันนะครับ
แม้แต่เป็นเสี้ยววินาที นาทีหนึ่ง
มาแวะเที่ยวได้นะครับ
โบราณว่าช้างกระดิกหูวัวแลบลิ้นแต่ถ้าเป็นความดีเนี่ยมันเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่
นี่ครับ องค์ใหญ่มาก
นะมันเป็นความยิ่งใหญ่นะความดี แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆในจิตใจเราสดใสเบิกบานเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่หาได้ยากนะช่วงเวลาสั้นๆก็ตามดังตรงข้ามกันกับช่วงเวลาแห่งความทุกข์นะโยมนะแม้จะทุกข์แค่
สาธุ
สองนาทีเนี่ยมันก็เหมือนกับยาวนานเหลือเกินนะครับปราชญ์ท่านจึงกล่าวว่า
ได้ปะโอเค โอเค
ระยะทางยาวไกลสำหรับคนเหนื่อยล้า
เราก็จะไป
แล้วเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุข้าง
ราตรียาวนานสำหรับคนนอน
ด้านบน
บนค่ะ
ไม่หลับนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มีความสุขมันแป๊บ
นะครับก็จะเดินขึ้นไปตรงนู้น
ทำบุญเราสามารถทำตามกำลังศรัทธา
เดียว ความรู้สึกเรา มันเหมือนกับแป๊บเดียวผ่านไปไวมากนะแต่ช่วงเวลาที่มีความทุกข์เนี่ย
ได้เลยนะคะไม่ได้บังคับหรือไม่ได้มีขั้นต่ำอะไรเลยค่ะ
มันเหมือนกับอยู่กับเรานานแต่ที่จริงเวลามันก็เร็วนะโยมนะมันเป็นความรู้สึกของเราถ้าเราเข้าไปเรียนรู้
ห้าบาทสิบบาทบาทเดียวหรือยังไงก็ได้ครับได้หมดนะครับ ช่วงนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะครับ
เข้าไปสัมผัสนะท่านมาพระธาตุชัยภูมิเนี่ย
แต่ทางวัดก็จะมีบริการเป็น
มาเป็นชั่วโมงรู้สึกว่า
นี่นะครับเป็นผ้ารองไว้นะครับ
เขาเลื่อนกันค่ะ
มาแค่ ห้านาทีนะ
รองไว้ นี่ครับก็จะมีรองทุกขั้นขึ้นไปจนถึงตรงนู้นเลย
ยังได้ เรียกกันกลับมามาตั้งแต่ชั่วโมงบางท่านมาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
เราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
แล้วก็จะเดินได้โดยที่เราไม่ร้อนนะครับ นี่ครับไปเรื่อยๆเนาะเราจะถ่ายแบบยาวๆไปเลยนะครับ หลายๆท่านถ้าเป็น เอฟ ซี เราก็จะรู้ว่า <laughs> ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะอาจจะด้วย หลายๆอย่างครับด้วยงานด้วยหลายๆปัจจัยนะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปแคมปิ้งนะครับแต่วันนี้คือเราได้โอกาสมา ไหว้พระธาตุชัยภูมินะครับซึ่งปกติเราก็จะมาบ่อยพอสมควรนะครับ แต่เรายังไม่เคยถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ แต่ก็จะร้อนมากเลย
ไม่มีที่เลยร้อนแบบร้อนมาก
ร้อนมาก
นี่เราก็ขึ้นมาถึง พระธาตุชัยภูมิที่อยู่ข้างบนนะคะนี่ข้างล่างนี้เราจะเป็นพระธาตุชัยภูมิ
นี่นะครับ วันนี้เราคงจะเดินรอบพระธาตุไม่ได้นะครับเพราะร้อนมาก เราจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ เงียบๆนะครับเงียบๆเงียบมากเลย
ข้างนอกเย็นมาก
เรามาดูวิวกันก่อนนะก่อนจะเข้าไปชม นี่
คราวนี้เราก็จะมาชมบรรยากาศบนพระธาตุชัยภูมิที่เห็นเมืองของชัยภูมิรอบๆนะคะแต่ละจุดก็จะเป็นวิวบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระธาตุข้างในนะคะ
วันนี้อากาศไม่โอเคนะครับเราก็เลยไม่ได้ เปลี่ยนนะครับก็จะเข้าพาเข้าไปชมด้านในนะครับ นี่ครับ ด้านในพระธาตุก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี นี่ครับองค์พระธาตุก็อยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ ส่วนในด้านในก็จะมีเป็นพระพุทธรูปแล้วก็จะมี นี่นะครับรูปการวางศิลาฤกษ์ นี่ครับก็มีรูป
อยู่ข้างบน
อะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมก่อนเนาะเดี๋ยวผมค่อยจะไปไหว้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะครับ นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็เงียบดีนะครับวันนี้ไม่ค่อยมีคนครับปกติคนจะเยอะมาก นี่ครับก็มีกิจกรรมฝาผนังหรือว่าเป็นรูป เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้ นี่ครับ ก็มีรูปเจ้าพ่อพญาแลนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็มาขอพรได้นะครับ อากาศในนี้ก็เย็นสบายครับสุดยอดเลย อากาศเย็นๆสบายๆครับ นี่ครับ พระธาตุชัดๆอีกครั้งนะครับ สูงมากนะครับตรงนั้น พระธาตุจะอยู่ด้านในสูงๆนะครับ นี่ครับถ้าถ้ามาในนี้ก็กรุณาอย่าวางเหรียญในพระธาตุนะครับ ก็จะทำให้ชำรุดได้นะครับ นี่นะครับบางคนก็มาวางเหมือนเดิม
ถ้าเราเห็นเราก็เก็บออกแล้วก็หยอดตู้บริจาคได้เลยค่ะไม่ได้ เดี๋ยวมันจะชำรุด อันนี้มันเป็น
เป็นเกล็ดนะครับ
เกตนะคะ มันจะชำรุดแล้วมันจะเป็นรอยค่ะ
บางทีชำรุดได้เป็นรอยได้
ช่วยกัน
นี่ครับบางคนก็ไม่รู้ว่าด้วยความเชื่ออะไรนะมาใส่ตรงนี้บางทีจะทำให้พังได้นะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับ เยอะมากเลยนะครับ มีเกือบทุกมุมเลย นะครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ควรมาชมนะครับ ก็จะมีเป็นรูปภาพเรื่องราวต่างๆนะครับ จะอยู่ด้านล่างของพระธาตุนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ ท่านใดมาก็อย่าลืมมาชมนะครับ เป็นรูปภาพวิถีชีวิตกิจกรรมต่างๆนะครับ เยอะมากเลย การทำบุญวิถีชีวิตของ คนสมัยก่อนนะครับอันนี้น่าชมมากครับลองมาชมกันดูได้ อืมครับ
ตั้งจิตตั้งใจมา
ตอนนี้เราก็จะลงไปด้านล่างนะครับ
บุญเป็นบารมีร่วมกันนะโยมนะ
ก็จะไปที่ต่อบุญคอฟฟี่นะครับ
ความดีร่วมกันนี่แหละเขาเรียกว่าบุญนาบารมี
ครับ ก็จะทางวัดก็จะมีบริการตรงนี้ เพราะว่า
ถึง
ร้อนมากครับร้อนจริงๆวันนี้
ที่พระธาตุชัยภูมิบุญเต็มยอดแล้วความตั้งใจเต็มเปี่ยม
นี่ครับ
บุญเต็มยอดความตั้งใจเต็มเปี่ยม
ภาพจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะกล้องไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
จิตใจมั่นคง จนกระทั่งได้เดินทางมาทำบุญที่พระธาตุชัยภูมิเพราะฉะนั้น
นะครับ
จึงประกาศอนุโมทนาสาธุการญาติโยมทุกคนทุกท่านบูชาตามกำลังศรัทธามีดาบธูป แล้วก็ พวงมาลัย
นี่เป็นการ
เป็นเครื่องสักการะบูชามาเจ้าพ่อ
ถวาย ผ้าแดง
ก็เรียนเชิญเข้าไป
ต่อเจ้าพ่อพญาแลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้
ได้รับ
นี่ครับ เขียนชื่อนามสกุล
เครื่องพวงมาบูชาเจ้าพ่อก็ไปเชิญทางด้านหน้าเจ้าพ่อเพื่อ
ประมาณนี้นะครับ
รำลึกนึกถึงคุณงามความดีขอพร ขอพรจากเจ้าพ่อพญาแล เจริญพรนะทุกท่านนะแม่โยมพ่อทุกท่าน ค่อยๆเดินขึ้นมาบนพระธาตุชัยภูมิจอดรถเสร็จแล้วได้ยินเสียงก็เดินขึ้นมาท่าน
นะครับ
ค่ะก็ขอ
ใดมา
เขียน
ขอบคุณ
แล้ว
แล้วก็มาผูก
ขอบคุณทุกท่าน
มาได้
ไว้อย่างนี้นะครับ
เลยนะคะ
ดีเดินขึ้นมายังเหนื่อย
ท่านตั้งจิต
ผูกไว้แบบนี้ได้
นะโยมนะ
มาจากไกลตั้ง
เลยนะครับ
นั่งก่อน
ใจมาจากบ้านมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
นั่งได้เลยนะตามม้านั่ง ต่างๆตามที่นั่ง
ไม่ว่าท่านจะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดนะคะก็ขอให้ทุกท่านจงสำเร็จ
โอ้มองดูนะโยมนะ มีหมอกมีโต๊ะไง
นะคะที่พระบุตรเทพธิดานางฟ้านางสวรรค์ที่สิงสถิตอยู่ณองค์พระธาตุใหญ่ชัยภูมิ
เตรียมไป ชัดเจนนะโยมนะ ไปนั่งถ่ายรูปรอ หรือท่านจะมานะโยมนะ
พญาแลที่สิงสถิตอยู่ณองค์พระธาตุใหญ่ชัยภูมิ
เพราะฉะนั้นนี่แต่ว่ารสดั้งเดิมของพระธาตุชัยภูมิได้สัมผัสรสชาติข้าวจี่นะโยมนะ
นะคะก็จงปกปักรักษาลูกหลาน
รสชาติเด็ดนะ ทานได้ยากนะ
จะไปรถไปเรือไปเหนือล่องใต้ไปทำการทำงานหรือไปเที่ยว
เออเป็นบรรยากาศ มันไม่ใช่แค่อิ่มท้องอิ่มใจด้วยนะโยมนะให้เรา
ก็จงไปตลอดปลอดภัยอย่าได้เกิดเพศภัยอันตรายใดๆ
ได้ทานข้าวจี่แล้ว นึกถึงความดีของเรา
ของบดีอย่ามาไก่ของจังไรอย่ามาพา
คุณปู่ย่าตายายที่จี่ข้าวไว้เรากินในสมัยก่อนนั่งรอบ
ให้เจ้าทุกทั่วหน้ากันนั่ง
อะไร
กองไฟ
สู่ทุกคน
สิเขียนให้เนเล่กัน
มีไฟมีข้าวจี่
หนูไปดังนู้นดีกว่ายังเย็นเย็น
เพราะฉะนั้นเข้าไปอุดหนุนได้
เนเล่มักแฮงแบบนี้
ค่ะหรือท่านใดนะคะฮอนอยากไปแวะท่านน้ำ
อืม
เราก็ได้ต่อไปเรื่อยๆหรือ
เย็นๆนะคะน้ำส้มน้ำหวานน้ำเย็นน้ำเปล่า
จะเข้าไปในร้านมันไม่มีอะไรซับซ้อน มีความเรียบง่ายมีปรุง มีบรรยากาศอะไรต่างได้จัดเตรียมไว้เราได้คนเดียวบ้าง
นะครับไป
ครั้นจะเอาแบบสมัยใหม่เลยนะโยมนะแบบสมัยใหม่แบบนี้มันก็ไม่ใช่บรรยากาศของความเป็นบ้านบ้านชัยภูมิของเรา
เดี๋ยวเขาจะมาจากตรงนั้น
มันไม่ใช่ความบรรยากาศของท้องถิ่นเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ง่าย มันจึงเป็นความหรูหราที่ง่ายๆอย่างที่ทางพระธาตุชัยภูมิได้จัดขึ้นภูมิปัญญา ภูมิปัญญาสามารถของคนตั้งแต่โบราณกาลมานักปราชญ์ ผู้ฉลาดท่านจึงเปรียบเหมือนว่าเหมือนกับดอกบัวใบบัวที่อยู่ในน้ำแต่ไม่เคยเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำ
เดี๋ยวขอแวะ จิบกาแฟเพื่อต่อบุญก่อนนะคะวันนี้ เรามาเสริมบุญต่อบุญกัน
ลอยอยู่ในโลก
ปกติก็ทานอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา
แต่เราไม่เคยกินกาแฟหรอกค่ะเราก็กินแต่ชาไทยค่ะ
ทานของวัด ชาไทยเหมือนเดิมครับ <laughs> มีน้ำหวานน้ำดื่มก็ทั่วๆไปครับ
ชาไทยแล้วก็ชาไทย
รายได้ก็ไปบำรุงวัดครับ ค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทั่วๆไปครับ ท่านใดที่มาก็อย่าลืมมาแวะนะครับ แวะที่นี่เลย ต่อบุญคาเฟ่แล้วก็วัดพระธาตุชัยภูมินะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว เพราะว่าตอนนั้น น่าจะยังเช้าอยู่ ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้ว แล้วก็วางเกิบก่อนนะครับ เกิบ ก็เดินเข้าไปได้เลย
สองสาม
นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านก็โอเคดีครับ
สดชื่นค่ะ อร่อย เย็นสบาย สำหรับเมนูของต่อบุญคอฟฟี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ทั่วไปเหมือนราคาคาเฟ่เลย ตอนนี้เราก็ไหว้พระธาตุทำบุญเสร็จแล้ว เราจะไปแวะที่ สวนสตรอเบอรี่หรือไร่สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยค่ะ
ไร่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เลฟี่มักเบา
ไร่สตรอเบอรี่ เราจะไปที่ไร่สตรอเบอรี่กันนะครับ เจอกันที่ไร่เลยนะครับ
ป๊าดกินไอติมเนาะสงสัยฮ้อนนะเนี่ย
ผักก็กินผักอะ กินทุกอย่าง
เออ
ตัวนี้กินง่ายกว่า ตัวนี้มันกินยากนะ
ตัวนี้กินง่ายค่ะซื้อหยังค่ะตัวนี้
จ้ะ นี่ปุกลุก
ปุกลุก
นี่ไอ้ลูก
<laughs> ไม่รู้ อืมแต่หัก
ตัวนี้มันเลี้ยงง่ายมันไปไปอยู่โรงพยาบาล
นะ อ้ำ อืม
แม่มันคาบมันเป็นแผล
อยากได้สีขาวแบบนี้
นี่เราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี
ใส่สีขาวก็ได้เอา
่ แม่ก็
โอ้หมวกเลย
โอ้วางใจผมเป็นผู้ชายวายโอ้
ใส่ <laughs> เอาไปยัง
ไม่บอกอย่าใจ สีบอใจ
เอาก็คือจี
มันบอกคือมันคือไม่ไม่ได้เลยนะ
เอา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  มันไม่ได้เลยใช่ไหมอ่า
มันไม่ได้เลยนะ
โอเค
อ่าสตรอเบอรี่นะคะ
ไปเลย
ขีดละสี่สิบบาทถ้ามีนะคะ แต่ตอนนี้ทางไร่บอกว่ามันไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนถ้าเราไม่ได้จริงๆ เราก็จะไปซื้อ <laughs> ซื้อเอาค่ะ
ซื้อเอาแต่ตอนนี้เราเก็บก่อนนะครับ มาดูกัน เอาเลยไปโซนไหนก่อนครับ
เข้าโซนนี้ก่อน
โซนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้อากาศมันก็ร้อนนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีนะ
โอ้มันไม่ มันหมดแล้วค่ะน่าจะไม่ได้
เราก็ลองเดินดูก่อน
เดี๋ยวถ่ายทางนั้นก่อน
สักเล็กน้อย
ขอเวลา
มาดูบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่ตอนนี้ก็ จะ
น่าจะได้ซื้อ
ไม่ค่อยมีนะครับ น่าจะได้ซื้อแล้วนะครับ เพราะว่า
เพราะว่ามันลูกเล็ก
ลูกเล็กแล้วก็น้อยมากเลยตรงนู้น
เออน่าจะซื้อเอาไป
บรรยากาศก็แบบนี้
สวยอยู่ แต่ว่ามันร้อนไม่ไหว
น่าจะไม่ไหวครับ ก็มีนิดหน่อยครับ แต่ว่าลูกเล็กๆนิดๆมันจะ
ไม่ลูกสวย
น้อยมาก สุดท้ายเราก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าไม่มี มีแต่
อ่อนเนาะค่ะ
เล็กๆนี่ครับ
ที่เมิร์ดละมั้ง
เราก็ได้มาหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะครับ
บัวยังอีกบ่
ลองดู เอาอย่าง
ค่ะวันนี้สตรอเบอรี่ของเราก็ไปเก็บไม่ได้นะคะ เราก็เลยซื้อมา ได้ลูกขนาดนี้เพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน อืม แห้งหวานแล้วก็หวานๆเปรี้ยวๆอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราช่อง NBLife Channel ด้วยนะคะ อืม อร่อยค่ะสำหรับวันนี้เราเดินทางกลับบ้านก่อนค่ะ บ๊ายบาย